คุณผู้ชมครับวันนี้เมืองทองทีวีจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยบรรยากาศก่อนเกมการฝึกซ้อมประจำวันของขุนพลกิเลนผยองของเราสักนิดหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพี่ตามวิศนุศักดิ์แก้วเรืองนะครับที่จะซ้อมผู้รักษาประตูก่อนที่ player จะลงสนามทำการฝึกซ้อมประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะฮะ
อือฮึ
Let's go.
มีเทนนิสไหม
วันนี้ไม่มีครับ
อ๋อเหรอครับ
วันนี้ relax แล้วครับเบาๆ
อ๋อคือวันนั้นคือไปดูแกรนด์สแลมมาเหรอ
<laughs> เปล่าครับวันนั้นเห็นน้องๆมันดู รับบอลใหญ่จนเบื่อเลยครับ
อ๋อ
รับบอลใหญ่จนเบื่อแล้วก็อยากลองเปลี่ยน
ครับ
ฟุตบอลตามไซส์ดูครับ
อ่าฮะ ครับสวัสดีครับ อ่าฮะ ดูท่ายงท่าย่ออะไรเหมือนเคยตีมานะเทนนิสเนี่ย
ได้ครับพอได้ครับแค่ตีตอนซ้อมอย่างเดียวครับ
<laughs> อ้าวดูเด็กๆยังร่าเริงอยู่นะฮะ
วันนี้สบายหน่อย
วันนี้สบาย
สบายแล้วครับช่วงนี้ร่างกายแต่ละคนถือว่าโอเคแล้ว
ถือว่ากี่เปอร์เซ็นต์ละ
ผมว่าน่าจะ
85 90
80 85 ได้
อ่า
ดีมากครับตอนนี้ร่างกาย
ข้างนอกเขาออกไปเล่นลิงกันแล้วทำไมเราไม่ไปเล่นลิง
กำลังจะไปครับ
กำลังจะไปใช่ไหม ดอกบอลเหมือนเดิมไหมเราอ่ะ
เดวันตีแข่ง
อะไร free start training คือไม่มีซ้อม
ใช่ครับ
เออ FRE ป่ะ
ลบ ไม่มีซอง
ครับน้องโบ๊ทเทพศิริน
ไม่ใช่เทพศิรินครับ
โบ๊ทอาสัมนะ
ครับผม
เฮ้ยมันก่อนเห็นไปนั่งเชียร์เทพศิรินอยู่เลย
ครับ
<laughs> ขยี้เข้าไป
ไม่ใช่ผม
อ๋อไม่ใช่นะหน้าเหมือนนะ
โอ้
ภูอะไร
วันนี้ร้อนจังเลยครับ
อากาศดี
เดี๋ยวผมดำหมด
โอ้โห เออผิวยิ่งดีอยู่ด้วยเนาะ
ใช่ครับกลับมาขาวแล้วครับ
อืม แหม
บอลใหม่มาแล้วด้วย
ตอนเป็นเด็กอะตอนเป็นเด็กนี่แข่งบ่ายหนึ่งบ่ายสองไม่บ่น
บ่นครับบ่นคนเดียว
ร่างกายเป็นไงตอนเนี้ย
ดีครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ละ
ประมาณ90ครับ
90% ดีเนาะในทีมมันมีรุ่นราวคราวเดียวกันเยอะเนาะ
ใช่ครับ
มันดีตรงนี้แหละ เวลาจะไปฟิตเนสอะไรก็นัดกันไปพร้อมกันนะ
ใช่
เออ
Move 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 มือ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  มือ save โปงโปง ฝั่ง kick W
For me, I like this.
ฝั่ง and move for me.
And no, and this is
No, high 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 ball อัน นั้นออกเลย yes
and the last one to the coach, high ball. Yes.
Three change three change นะ
One, two, three, and for the last one to coach Tan.
ตาตาตา
ครับ
Quick นะ quick นะ Go come on come on ฮึบ turn โอเค come on ฮึบ โอเคโอเคโอเค three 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 go
Three time, three time.
ปึ้ง ปึ้งฮึบ come on ฮึบ last ไป ฮึบ go go ฮึบปึ้ง ฮึบมา โอเค change run ได้เลย run ได้เลยนะไอพี่โป่งไม่ต้องเตะพี่โป่งโยนอย่างเดียว ให้เร็วนะ move ไปเร็ว move ไปเร็ว move ไปเร็วไป move ไปเร็วนั่นแหละ move ไปเร็ว turn ไปนิดเดียวโอเค ขึ้นมา ไป ขึ้นมา ขึ้นมา ดีมาก โอเค พี่ปาต้องไปเตะ
ได้ครับ
Save save
Yeah. พี่โป่ง cannot shoot.
Go move ไปเร็วไป move ไปเคลื่อนไปเคลื่อน turn นิดเดียวพอนั่นแหละขึ้นมา move ต่อเลยต่อเนื่องไปต่อเนื่องเคลื่อนต่อเนื่องเคลื่อนตามอะไรต่อเนื่องเอา ขึ้นมา ไปตึง ตึงขึ้นมา ขึ้นมา โอเคไปที่โป่งไปเลย ไป ขึ้นนิดเดียวตรงนั้นขึ้นนิดเดียวมาโป่งมาเอาไปเล่นสัญญาเสียงอย่าลืม ไป ขึ้นมาออกได้แล้วนิดนึง โอเค ต่อเลยต่อเลยต่อเลยต่อเนื่อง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  เชิญมาปึ๊บ เชงเปลี่ยนฟัง
เนี่ยครับเดี๋ยวแอบไปแย่ถามโค้ชราฟาเอลสักนิดหนึ่งกันดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้แอดเห็นว่าวิลเลียน พ็อพน่าจะพร้อมสำหรับัการออกสตาร์ทฟุตบอล
สวัสดีคร บ
thaileague แล้วล่ะครับเพราะตอนนี้ความฟิตของเจ้าตัวน่าจะใกล้เคียงกับเพื่อนร่วมทีมมากๆแล้วนะฮะเพราะว่าหลังการ training ประจำวันแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะถูกโค้ชราฟาเอลจับ train นอกรอบอีกหลังจากเสร็จสิ้นการฝึกซ้อมแต่ละวันนะครับซึ่งณตอนนี้ระดับความฟิตของวิลเลียน พ็อพน่าจะใกล้กับเพื่อนร่วมทีมแบบห่างกันนิดเดียวแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
ลาเฟลครับ
ครับผม
พ็อปกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ป๊อบ ป๊อบไกลแล้วน่าจะประมาณ80แล้ว
เร็วมากเลย
แล้วเขาเป็นคนที่ดูแลสุขภาพแบบดีๆนะเขาอาชีพนะ
แป๊บเดียวแบบ
ใช่ใช่ใช่
slim เลยอ่ะอืม
เขาเป็นคนที่อาชีพก็ช่วยได้เยอะ
อ่าครับแล้ว
ช่วยได้เยอะ
player ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
แต่ทุกคนน่าจะประมาณ90แล้ว
อ่า
95ใช่ใช่กำลังจะพร้อมแล้ว
อ่าพร้อมแล้วนะครับ
นิดเดียว
เวลาเฟลเก่งมาก
โอ้ยปากหวาน
แต่ละคนผอมๆผอมๆ
เหรอ
แบบหุ่นดีขึ้นมาหมดเลยอ่ะ
เออยกเว้นลาฟ้าลาฟ้าต้องออกกำลังกายเยอะ
<laughs>
บ๊ายบายดีครับ
ก็เรียกว่าเหลือเวลาในการเตรียมทีมอีกสักระยะหนึ่งนะครับก่อนที่โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกจะเริ่มต้นขึ้นนะฮะแต่ว่าถ้าพูดถึงโปรแกรมการแข่งขันที่แฟนคลับสโมสรเมืองทองจะได้เชียร์นักเตะกิเลนผยองของเราแบบใกล้ชิดก็สัปดาห์หน้าครับ 2 สิงหาคมนะครับเราจะเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมแห่งนี้นี่แหละครับรับมือการไปเยือนของทีม PT ประจวบในฟุตบอลสเปเชียลโอลิมปิกนะฮะเป็นฟุตบอลการกุศลนะครับก็อยากให้แฟนคลับสโมสรเมืองทองเนี่ยตามเข้ามาสนับสนุนเข้ามาเชียร์กันที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมกันเยอะๆนะครับเพราะว่ารายได้เนี่ยเราก็จะมอบให้กับนักกีฬาสเปเชียลโอลิมปิกนะครับในการแข่งขันกีฬาทัวร์นาเมนต์ต่างๆนั่นเองนะฮะบัตรก็เพียงแค่ราคา100แล้วก็200 บาทเท่านั้นเองซึ่งตอนนี้สามารถซื้อตั๋วเข้าชมเกมการแข่งขันในสัปดาห์หน้าระหว่างเมืองทองกับ PT ประจวบได้แล้วนะครับทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทางเลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งณตอนนี้นะครับโค้ชอ้นรังสรรค์เองก็พยายามฝึกซ้อมอย่างหนักนะครับเพื่อหา 11 ผู้เล่นตัวจริงของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดของเรานะฮะในการออกสตาร์ทฟุตบอลไทยลีกที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแน่นอนว่าเกมกับประจวบนะแฟนคลับก็จะได้เห็นรูปแบบวิธีการเล่นแล้วก็หน้าตาของเหล่าขุนพลกิเลนผยองในชุดของโค้ชอ้นรังสรรค์เป็นอย่างดีแหละครับ อย่างตอนนี้แอปไปเห็นในเพจของแฟนคลับสโมสรเมืองทองหลายต่อหลายคนบ่นในเรื่องของเกมอุ่นเครื่องนะครับ จริงๆเมืองทองของเราก็มีเกมอุ่นเครื่องกับทีมไทยลีกหลายต่อหลายทีมนะฮะ แต่เราไม่ได้บอกผลการแข่งขันมันเป็นการอุ่นเครื่องปิดนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าโอ้ทำไมอุ่นแต่ไทยลีก 3 จริงๆเมืองทองก็มีเกมอุ่นเครื่องที่ก็ไม่ได้บอกไม่ได้อธิบายในสื่อโซเชียลนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงในเรื่องของการเตรียมทีมของโค้ชอ้นรังสรรค์เลยนะฮะ เพราะหลายสโมสรในไทยลีกปัจจุบันนี้เวลาอุ่นเครื่องเขาก็ไม่ได้บอกว่าอุ่นกับใครหรือผลการแข่งขันเป็นอย่างไรนะฮะ เพราะต้องการเก็บเป็นความลับในเรื่องของแท็กติกต่างๆนั่นเองแหละครับ
6, 7,
ซึ่งหลังการฝึกซ้อมประจำวันนะครับ
9,
นี่ฮะโค้ชราฟาเอลก็จะจับวิลเลียน พ็อพพ์นะครับมา train นอกรอบในส่วนของฟิตเนสนะฮะเติมให้เจ้าตัวพร้อมสำหรับการออกสตาร์ทฟุตบอลไทยลีกที่จะเริ่มต้นกลางเดือนสิงหาคมนั่นเองนะฮะซึ่งดูจากสภาพร่างกายและความฟิตตอนนี้ถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บเจ้าตัวออกสตาร์ท 11 ผู้เล่นตัวจริงอย่างแน่นอนแล้วครับ
Isso, bora. Vamos. 2, 3, só 15. 4, vamos. 5, 6, isso. 7, 8, 9, reto, 10, mais 5, 5, vamos. 4, 3, 2, aí, lado. 3, 2, 1, bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, boa, 13, 14, aí, prancha, balançando o braço, 20 vezes, quadril paradinho. Vamos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3, estabiliza bem o quadril, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Boa, de costas.
Aqui. Aí. 3, 2, 1. Agora. 1, 2, desce tudo. Alonga bem, depois você sobe. 3. Aí. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 5, 1, 4, 3, 2, 1. Aí. Dois para cada lado, uma para cada lado, acabou. Tenta esticar o braço agora, bota os dois lá em cima. Isso, vai pesar mais. Bora. 1, isso. 2, 3, 4, desce tudo, desce tudo, alonga, depois sobe. 5, vamos. 6, boa. 7, 8, 9, boa, desce tudo, cabeça desce também. 10, vamos. 11, boa. 12, 13, 14, mais uma. E acabou. 1, 2, boa, 3, estica esse braço, vamos, alonga bem, depois sobe. 5, 6, aí, boa, 7, 8, 9, isso, 10, 5, 4, braço esticado, alonga tudo, 3, 2, mais uma, aí, fechou? Cê é leão, แค่นี้แหละ
นี่เดินมาหาแก๊งดาวรุ่งสักนิดหนึ่งนะฮะ มีพี่วงวงศกรอยู่ด้วยนะครับ ซ้อมก็หนักนะฮะ แต่ยังไม่เข้าไปอาบน้ำ ก็มีเล่นเกมเดาะบอลกันนะครับ
สงสัยซ้อมไม่พอ ยังไม่เหนื่อย
เดี๋ยวไปดูว่าการลงโทษจะเป็นแบบไหนนะฮะ
ไอ้จ้าใช่ครับด้วย แพ้โดนอะไรเนี่ย
เดี๋ยวมีตัวอย่างครับพี่
เดี๋ยวมีตัวอย่างนะ
ขำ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 มานี่ เบาๆเดี๋ยวเล่นแรงออกกล้องอ่ะ บีทีที่บิน
ทีนึงของพี่ เจอกันน้อง
พี่องฝั่งนี้พี่
และนี่ก็คือคอนเทนต์การฝึกซ้อมประจำวันของสโมสรเมืองทองนะครับที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากนั่นเองล่ะครับ
ครับ
ทิ้งลงฝั่ง อย่าใช้ความรุนแรงนะครับคลิปนี้ ไอ้นุ้ยจะไปแล้วนี่ อีกเกมมาเอาให้นุ้ย